สุขสันต์วันเกิดจ้าโมจ
สารวันเกิดนะโมีจิอายุกี่ปีแล้วนะ
อายุกี่ขวบแล้วเนี่ย
สอง
2 ขวบเต็มวันนี้นะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับทุกๆคนหนึ่งสองสามอ้าว Happy birthday to you.
อ้าว
Happy birthday to you.
อะไร
มันตัดไม่สุดอ่ะ
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. ขอบคุณครับ ขอบคุณครับอ้าว
นาน
โอ้ย
บีบใส่ปากน้องดิเอออ่ะ
มันระเบิดอ่ะ
เดี๋ยว เก่งจังเลย เออ อร่อย
ร้องไห้
ดีใจเกินไป
อร่อยจังเลย จับอ่ะจับไว้ จับอ่ะจับ จับเองก็ได้โมจิจับซองไว้อร่อย อร่อย กินไม่ทันเลย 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 โอ้ย เดี๋ยวทิ่มตุ๊กตา <laughs> อันนี้เอะไร
มาเป็นโมจิ
ค่อยๆจับสิจับเองที่เออ
พอยัง